หลายๆคนนะครับก็ชอบถามมาว่าอายุเข้าเลข 5 แล้วทำไมยังดูดีอยู่จัง พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เครียดเนี่ยห้ามเครียดเลยครับ ตัวเครียดเป็นตัวทำลายทุกอย่างเลยครับออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ทานอาหารที่ดีครับ ทานอาหารที่ดีเนี่ยก็คือทุกคนทราบแล้วว่าพลมีอาชีพในเรื่องของการทำอาหาร ซึ่งเวลาที่เราอยู่บ้านเนี่ยเราก็ชอบทำอาหารทานเองด้วยนะครับ ก็เลือกแต่สิ่งที่ดีต่อสุขภาพละกันนอกจากทำอาหารทานเองนะครับพลก็มีผลิตภัณฑ์ตัวช่วยที่สำคัญเนี่ยครับมาช่วยดูแลในเรื่องของโปรตีน นั่นก็คือ Entrasol ครับซึ่งเป็นเครื่องดื่มโปรตีนชนิดผงครับละลายง่าย หอมกลิ่นวานิลานะครับและแน่นอนครับนอกจากโปรตีนเนี่ยเขาก็ยังมีไฟเบอร์แคลเซียม และธาตุแล้วก็วิตามินเยอะแยะมากมายเลย โดยเฉพาะวิตามินซีแล้วก็วิตามินดีนะครับหลายคนที่ดื่มเครื่องดื่มโปรตีนเป็นประจำเนี่ยครับอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหตัวที่ดื่มอยู่เนี่ยฝืดคอรับประทานยากจังเลย Entrasol ไม่เป็นอย่างนั้นอยากให้ลองจริงๆครับและเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีนะครับดื่มเป็นประจำประจำขนาดไหนครับแค่วันละ2แก้วก็อยู่แล้วครับในกระป๋องนะครับจะมีช้อนตวงมาให้นะครับเราก็ตวงทั้งหมด4ช้อนครับ น้ำที่ใช้แนะนำครับน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องครับในการชงต่อ1แก้วเราจะใช้น้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องที่200มิลลิลิตรนะครับคนเบาๆก็ละลายแล้วนะครับ หอมกลิ่นวานิลาอ่อนๆนะครับและต้องบอกว่า ดื่มง่ายอร่อยมากเลยครับพูดถึงเรื่องของโปรตีนเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในสารอาหารที่สำคัญมากๆโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับเราจะสังเกตนะครับคนที่อายุเยอะขึ้นมากเรื่อยๆเนี่ยครับมวลกล้ามเนื้อจะน้อยลงทำให้รู้สึกว่าเวลาลุกนั่งลำบากนะครับแล้วก็การทรงตัวไม่ดีเท่าเดิมครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าไม่อยากเดินทางไปไหนไกลๆนะครับสาเหตุส่วนหนึ่งเลยก็มาจากเรื่องของการที่เราได้รับโปรตีนที่ไม่เพียงพอนั่นเองครับเราสามารถดูแลคนที่เรารักคนใกล้ๆตัวนะครับโดยเฉพาะผู้สูงวัยด้วยผลิตภัณฑ์ Entrasol ครับ Entrasol 1 แก้วเนี่ยนะครับให้โปรตีนสูงถึง 12 กรัม นอกจากนั้นก็ยังมีวิตามินและธาตุมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมไฟเบอร์ วิตามินซี วิตามินดีครับ มอบความรักความห่วงใยด้วย Entrasol เครื่องดื่มโปรตีนสูงอร่อยครบ จบในแก้วเดียวครับ